มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สรุปที่มาลูกบิดแช่แข็ง เรื่องนี้มาจากไหน ทำไมถึงเป็นกระแส กลายเป็นกลุ่มฮอตสุดร้อนแรงในที่สุดเวลานี้นะคะสำหรับกลุ่มย้ายประเทศกันเถอะ ซึ่งตอนนี้ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นโยกย้าย มาส่ายสะโพกโยกย้าย และมีสมาชิกกว่า เจ็ดจุดสาม แสนคนแล้วค่ะกับการแชร์ทริคการย้ายออกจากเมืองไทยแบบถาวร ไปอยู่ที่ประเทศอื่นๆที่มีสวัสดิการพร้อมร้อนแรงจนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ค่ะ และล่าสุดนะคะ สี่ พฤษภาคม สองห้าหกสี่ ก็มีกระแสใหม่เกิดขึ้นอีกในตอนนี้นั่นก็คือลูกบิดแช่แข็ง ที่ทำเอาหลายๆคนนะคะงงว่ามันหมายถึงอะไรกันแน่ โดยที่มาของเรื่องนี้เกิดจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อานนท์ ศักดิ์วรวิทย์ อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์นะคะ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้า ได้เล่าประสบการณ์การใช้ชีวิตที่นิวยอร์กนะคะ ประเทศสหรัฐอเมริกาบอกว่ามีเหตุการณ์หนึ่งที่ฝังใจผมมาก วันหนึ่งอากาศหนาวมากผมจะเข้าบ้านเช้า ก็เลยถอดถุงมือเพื่อให้จับลูกกุญแจไขลูกบิดได้ถนัด เอามือเปล่าจับประตูค่ะ แล้วเนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นจัดมากๆ มือเปล่าๆ ทำให้เกิดน้ำแข็งเกาะติดกับลูกบิดประตู ผมต้องก้มเอาลมปากร้อนๆเป่ามือ จนมือออกจากลูกบิดได้ พร้อมกับตั้งคำถามในใจว่าเราจะมาอยู่ทรมานเป็นพลเมืองชั้นสามชั้นสี่ในที่นี่ที่ไม่ใช่บ้านเมืองของเรา บ้านเมืองนอนของเราทำไม วินาทีนั้นทำให้ผมตัดสินใจในทันทีว่าผมต้องกลับมารับใช้ชาติบ้านเมือง งานนี้ภายหลังจากดอกเตอร์อานนท์นะคะได้โพสต์ก็กลายเป็นกระแสในโลกโซเชียลทันทีค่ะ มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเพียบนะคะ บางก็เห็นด้วยกับดอกเตอร์อานนท์ บ้างก็มาแซวว่าเขียนเรื่องเล่าเก่งนะครับ แต่หลายอย่างมันย้อนแย้งในตัวนะ เช่นอากาศหนาวแล้วถอดถุงมือ แล้วเกิดนึกถึงบ้านเกิดอะไร ขณะที่บางคนก็หาที่มือติดลูกบิดแล้วรู้สึกต้องกลับมารับใช้บ้านเมืองค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ